เป็นกระจังหน้า Raptor V6 นะคะเป็นกระจังหน้าแท้เบิกศูนย์ด้วยนะคะ ล้อขอบ 20 นะคะเป็นของเวกนั่นเองนะคะลายก้านสีดำด้านแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะพี่ นี่แหละค่ะพี่เป็นยังไงบ้างเป็นไงติดทั้งโช้คหน้าแล้วก็ในส่วนของตัวโช้คฝาท้ายนั่นเองค่ะวันนี้สิจะพามาชมนะคะเป็นรุ่น Wildtrak 4x4 ตัวท็อปนะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะคะได้เครื่อง bi-turbo เทอร์โบถึง 2 ลูกเลยแล้วก็เกียร์ออโต้10 speed นะคะแรงม้าสูงถึง 210 แรงม้าด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะตั้งแต่ด้านบนเลยนะคะใส่เป็นตัวสกู๊ปแบบนี้ นะเหมือนรถ Raptor เลยค่ะพี่อันนี้แต่งเราแต่ง อิงในแบบรถ Raptor เลยนะคะส่วนกระจังหน้าใส่เป็นกระจังหน้า Raptor V6 นะคะเป็นกระจังหน้าแท้เบิกศูนย์ด้วยนะคะ รุ่นของ Wildtrak เนี่ยเขาจะมีกล้อง 360 องศา ซึ่งด้านหน้ากล้องจะอยู่จุดนี้ค่ะพี่นี่เลยนะคะ ในส่วนไฟหน้านะคะได้เป็นไฟ Matrix LED มีในส่วนของตัว Daytime ด้วยและไฟ Matrix ตัวนี้นะคะเป็นไฟอัจฉริยะค่ะพี่สามารถเปิดปิดนะคะไฟสูงไฟต่ำให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ ส่วนชายกันชนด้านล่างเนี่ยเราใส่ในส่วนของตัวชุดแต่งที่เป็นชุดแต่ง Raptor นะคะเขาจะเป็นโทนสีดำดำด้านนะคะตัดสลับกับคานสีเงินแล้วก็จะ built-in ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้แล้วที่เห็นกล่องดำๆแบบนี้นะคะจะเป็นกล่องในส่วนของตัว ตั้งความเร็วล็อกความเร็วนะคะแล้วก็ช่วยเบรกให้นะคะอัตโนมัติเลยนะคะเป็นกล่องเรดาร์นั่นเองค่ะได้ห่วงลากจูงซ้ายขวานะคะสองฝั่งนั่นเองนะเดี๋ยวสิจะพามาชมนะคะที่ในตัวห้องเครื่องนะคะของรถ Wildtrak กันแล้วก็มีติดตั้งในส่วนของตัวโช้คค้ำฝากระโปรงให้ด้วยนะคะ ซึ่งพี่ๆผู้หญิงนะคะใช้งานง่ายมากๆนะมาดูกันนี่เลยเปิดไปง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องยกอะไรให้หนักเลยนะคะ จะติดในส่วนของตัวโช้คค้ำฝากระโปรงนะคะซ้ายฝานะคะสองฝั่งเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องเดี๋ยวจะพามาดูในตัวห้องเครื่องค่ะจัดระเบียบได้อย่างเป็นระเบียบเลยนะคะสำหรับ Next Gen Wildtrak ของเรานะคะฝั่งด้านซ้ายจะเป็นเกี่ยวกับในส่วนของตัวระบบไฟของเรานั่นเองค่ะตัวนี้ใช้เป็นแบตโฟโมโคนะคะเป็น AGM นั่นเองค่ะแบตเตอรี่แบบนี้นะคะจ่ายไฟเสถียรนะคะนิยมใช้ในรถยุโรปนะคะตัวนี้เลยแล้วพัดลมนะคะจะเป็นพัดลมไฟฟ้าด้วยนะคะแล้วก็พัดลมไฟฟ้าตัวนี้เขาจะดึงกำลังเครื่องจากตัวแบตเตอรี่มาใช้งานนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ไปดึงกำลังเครื่องมาใช้แล้วเพราะฉะนั้นกำลังเครื่องจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะแล้วได้เป็นเทอร์โบถึง2ลูกเลยค่ะพี่ทำงานเนี่ยรอบสูงรอบต่ำนะคะต่างแยกลูกเลยนะคะตัวนี้และส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวของเหลวต่างๆนะน้ำมันเกียร์นะคะน้ำยาหล่อเย็นนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำยาที่ปัดน้ำฝนนั่นเองค่ะ นี่เลยแล้วก็จะมีฉนวนกันความร้อนแบบนี้มีมาให้ด้วยนะเวลาปิดก็ง่ายๆเลยค่ะพี่ดึงมานะคะแล้วก็ปิดได้แล้วนะคะทีนี้มาดูในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะด้านข้างตัวรถเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวคิ้วล้อแบบนี้พอแต่งออกมาแล้วเนี่ยเหมือนหน้าเหมือนรถ Raptor เลยค่ะพี่คิ้วล้อนะคะสไตล์รถ Raptor เลยนะคะ ช่วงล่างของ Wildtrak เนี่ยหนึ่งเลยคือจะได้โช้ค monotube 2คือจะได้ดิสเบรก4ล้อมาให้ด้วย คันนี้แต่งในส่วนของหนุนหน้า 2 นิ้ว และหนุนหลัง 1 นิ้วนั่นเองค่ะ เปลี่ยนนะคะในส่วนของตัวปีกนกปรับองศาด้วยนะ ใส่เป็นของ Profender เลยนะคะ ข้อดีของการใส่ปีกนกนะคะ ก็จะเป็นลดปัญหาการกินหน้ายางให้อิสระของตัวล้อนะคะ ขับขี่ได้ดีนะคะ แล้วก็ มีสมรรถนะรถที่ดีด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นในส่วนของตัวล้อขอบ 20 นะคะ เป็นของเวกนั่นเองนะคะ ลายก้านสีดำด้านแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะพี่ รัดกับตัวยางเนี่ยจะเป็นยางโตโยนะคะ RT นั่นเองรัตเลนเนาะ ซีรีส์เบอร์ยางอยู่ที่ 305 ค่ะพี่ทับ 55 R20 นะคะ ตัวนี้ก็วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะ และในส่วนของตัวกระจกตัวนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะที่มุมกระจกและมีในส่วนของตัวแจ้งเตือนนะคะมุมอับก็คือ blind spot เนี่ยมีมาให้ด้วยนะคะ กล้องด้านข้างอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ และมีไฟส่องสว่างนะคะ ด้านข้างตัวรถมีมาให้ด้วยนะ ที่เป็น LED นะคะ ซ้ายขวา2ฝั่งเลยนะคะ คิ้วกันสาดติดแล้วราวหลังคาพี่ๆไปติด rack ถ้าจะติดเนาะไปติด rack สัมภาระเพิ่มเติม ได้นะ เพราะว่าตัวราวหลังคาเนี่ย เขายึดกับตัวรถนะคะ ยึดกับตัวรถมาแล้วจากโรงงานเลยนะคะ มือเปิดกันรอยติดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มือจับตัวนี้ที่มากับตัวรถนะคะ จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็กุญแจที่ใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Smart Keyless Entry นั่นเอง กุญแจติดตัวเวลาจะล็อกรถแค่กด แค่นี้รถจะล็อกกระจกก็จะพับให้อัตโนมัติ ถ้าพี่จะเปิดรถขอแค่กุญแจติดตัวนะคะล้วงมือเข้าไปรถปลดล็อกให้ กระจกจะกางออกให้อัตโนมัตินั่นเองนะคะ นี่เลย บันไดเดิมนะคะ แบบนี้หน้าเหยียบกว้างขึ้นร่องรีดน้ำนะ เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เหยียบได้เต็มเท้าด้วย sport bar เดิมที่มากับตัวรถนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงของ Wildtrak นั่นเองค่ะ และไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ Full Option แบบนี้นะ เหมือนรถ Raptor เลยค่ะพี่ที่ใส่เพิ่มในส่วนของตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟท้ายที่ติดเพิ่มเข้าไปให้ จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เรดาร์ตัวนี้เพื่อตรวจจับมุมอับด้านท้ายรถนั่นเองค่ะ และในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะมือจับกันรอยมีไฟเบรกให้ด้วยนะคะดวงที่ 3 แล้วก็สามารถล็อกฝาท้ายได้นะคะ ตัวชุดแต่งที่แต่งเพิ่มเข้าไปจะเป็นฝาครอบท้ายเว้าโลโก้ Ford นั่นเองค่ะ แล้วฝาครอบท้ายจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะมีโลโก้ Ford ด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นอะคริลิกนะคะ Ranger นั่นเองค่ะ และมีกล้องมองหลังนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ นี่ เดี๋ยวมาดูที่ตัวฝาท้ายนะคะ ผ่อนแรงได้ด้วยนะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงและที่สำคัญคือ ติดโช้คเข้าไปให้ด้วย นี่แหละค่ะพี่เป็นยังไงบ้างเป็นไงติดทั้งโช้คหน้าแล้วก็ในส่วนของตัวโช้คฝาท้ายนั่นเองค่ะ ทีนี้ ไฟท้าย ช่องจ่ายไฟท้ายนี่เลยค่ะ มี2จุดนะคะ แล้วก็ช่องเสียบไฟบ้านให้อีก1จุดนั่นเองนะคะ เบามากฝาท้ายนะ เดี๋ยวสิจะพาไปดูภายในของตัว Wildtrak กันนะคะ มาดูเลยค่ะ แป๊บนึงนะพี่พวงมาลัยมันเอียง พอเข้ามานะภายในนะที่เห็นเลยนะจะเป็นโทนดำทั้งหมดเลยค่ะพี่นะคะ แล้วก็จะเดินด้วยด้ายสีส้มนั่นเองนะคะ นี่เลยพวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้านะคะระบบ e-pass มี multi function ที่พวงมาลัยส่วน control ด้านซ้ายเนี่ยจะเกี่ยวกับตั้งความเร็ว ล็อกความเร็ว รักษาระยะห่าง แล้วก็มีช่วยเบรกด้วยนะคะพี่ๆมี lane keeping มาให้ด้วยนะคะด้านขวาจะ control เกี่ยวกับหน้าจอหลังพวงมาลัยนั่นเองค่ะ ได้เป็นดิจิตอลนะคะขนาด 8 นิ้วเลยนะคะมีแสดงผลนะคะการขับขี่นะคะแล้วก็มีบอกโหมดปรับการขับขี่ให้ด้วยนะคะถึง 6 โหมดเลยค่ะ มีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดล่องโคลนและโหมดทรายนั่นเองนะคะ ส่วนหน้าจอกลางนะคะ ได้ขนาด 12 นิ้วเลยค่ะพี่ ใหญ่มากๆนะเหมือนยกแท็บเล็ตมาตั้งเลยนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto นะคะ Apple CarPlay นะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน และที่สำคัญนะสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งสตาร์ทรถระยะไกลได้ด้วยค่ะพี่เนาะขยับลงมาด้านล่างนะจะเจอแท่นชาร์จไร้สายนะคะ และเห็นไฟสีฟ้าเรามีไฟ Ambient Light มาด้วยก็มาจากโรงงานได้ไฟแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ส่วนเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ 10 speed นะคะ ตัวนี้มีกึ่ง manual ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะระบบออโต้โฮนะคะ เห็นปุ่มกลมๆแบบนั้นเป็น Drive Mode ค่ะพี่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 6 โหมดนะคะ สามารถปรับขับ 2 และขับ 4 ได้อัตโนมัติเพียงแค่หมุนนั่นเองค่ะ ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีส้มนะมีปักคำว่า Wildtrak ด้วยและปรับคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะ ได้ทั้งคู่หน้าเลยนะคะนี่ฟังก์ชันน่าใช้มากๆนะสำหรับรุ่น Wildtrak 4x4 นะคะถ้าเกิดพี่ๆนะคะอยากได้สมรรถนะรถที่ดีขนาดนี้ แล้วก็อยากแต่งรถเท่ๆแบบนี้เป็นชุดแต่งแบบนี้คือชุดแต่ง Raptor นะคะสามารถสอบถามสิได้นะคะได้ที่เพจ Ford สิรินะคะเดี๋ยวสินะคะจะทิ้งลิงก์ไลน์นะคะไว้ด้านล่างคลิปนี้นะสนใจทักมาพูดคุยกับสิได้นะสำหรับรีวิวนี้นะคะสิฝากกด Subscribe กดติดตามนะคะช่องสิไว้ด้วยนะคะยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเบอร์โทรสินะคะ083516นะ9832นะคะอย่าลืมนะคะสามารถโทรมาสอบถามนะรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆได้แล้วก็สอบถามในส่วนของชุดแต่งได้นะคะสำหรับรีวิวนี้สิขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ